เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็นโตโยต้านะครับโตโยต้าสามห่วง เล่มเอกสารชุดโอนครบเลย กับราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลกันแดดกันฝนได้สบาย บอดี้เดิมๆบางๆครับไม่มีชนหนักสีเดิมๆอาจจะมีซีดมีด้านกันบ้างนะครับก็ตามอายุครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ช่วงล่างแน่นพวงมาลัย power น้ำมันล้วนๆนะครับเครื่องสดๆเลยไม่แก๊ส น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ล้อแม็กยังสวยครับมีติแค่สีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง ก็ยังถือว่าคุ้มๆครับ สองหมื่นห้าพัน บาท ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาดูภายในยังสภาพดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะสวยแผงคอนโซลสวยไม่แตกหักไม่ชำรุด ภาษีหกหกนะครับภาษีขาดก็ ไปต่อกันได้ครับ ต่อได้หรือก้ำกึ่งนะครับไม่แน่ว่าจะขาดเกินหกหก หกเจ็ด หกแปด หกเจ็ด หกแปด น่าจะยังไม่เกินครับราวๆสองปีต่อได้เลยครับสองปีต่อได้เลยไม่ต้องจดใหม่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับพิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ